สวัสดีครับ ครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน วันนี้นะครับก็มีข่าวคราวดีๆ จากทางสมาคมฟุตบอลประเทศไทยครับ โดยมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล และประธานเจ้าหน้าที่บริหารงานบริษัทไทยลีกจำกัด ได้เปิดเผยข่าวเกี่ยวกับคณะกรรมการนะครับ สภากรรมการ มีมติอนุมัติการจ่ายเงินสนับสนุนงวดที่ 3 ให้กับสโมสรต่างๆ ในไทยลีก 3จำนวน 69 ทีมนะครับสโมสรละ 250,000 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 17,250,000 บาท ก่อนมีการปิดฤดูกาลนะครับในวันที่ 17 มีนาคม 2568 โดยนะครับสโมสรในสมาชิกไทยลีก 3 ฤดูกาลนี้ได้รับเงินสนับสนุนมากขึ้นจากฤดูกาลที่แล้ว ไทยลีก 3 สโมสรละ 1 ล้านบาท ซึ่งแบ่งเป็นจำนวน 4 งวดตามรอบดังนี้นะครับ งวดที่1นะครับไทยลีก 3 วันที่ 2 กันยายน 2567 นะฮะจ่ายไปแล้วนะครับ งวดที่2นะครับวันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 นะครับงวดที่ 3 วันที่ 17 มีนาคม 2568 แล้วก็งวดที่ 4 นะครับรอการยืนยันอีกครั้งหนึ่งก็ถือว่าจ่าย 3 ครั้ง 4 ครั้งเนี่ยก็คือรวมกันครั้งละ 250,000 ก็เป็นเงินทั้งหมดนะครับสโมสรละ 1 ล้านบาท 69 ทีมครับ ก็ข่าวคราวนี้มันทำให้เราเห็นครับว่าทางสมาคมนะครับและทางไทยลีก แล้วก็มาดามแป้งมีความตั้งใจนะครับในการที่จะสนับสนุนนะฟุตบอลในระดับพื้นฐานแรกจริงๆก็คือไทยลีก 3 เนี่ยที่จะส่งต่อทีมขึ้นมายังเมืองไทยลีกนะครับลีกหรือว่าลีก 2 ของเราอีก 3 ทีมนะครับขึ้นมาทีละ 3 ทีมจาก 69 ทีมไม่ใช่น้อยๆนะครับ 3 ทีมจาก 69 ทีมนี่เยอะมากครับ 69 ทีมถือว่าในมุมมองนี้ผมคิดว่า 69 ทีมที่มันเยอะๆเนี่ยผมคิดว่าดีดีมากๆครับ เพราะว่าสโมสรในไทยลีก 3 เหล่านี้นะมันจะกระจายไปทั่วประเทศทำให้นักเตะต่างๆเนี่ยมีโอกาสได้มีอาชีพนะครับ แล้วก็มีการกระตุ้นทำให้นักเตะต่างๆเนี่ยได้เล็งเห็นมองเห็นนะว่าฟุตบอลมันสามารถยึดเป็นอาชีพได้นะอันนี้สำคัญเลย มันทำให้มีการพัฒนาครับ โดยที่ผมนะครับขออิงคอมเมนต์ของเพื่อนโอกาสขออนุญาตนะ เพื่อนเคยมาคอมเมนต์นะเพื่อนคนนึงมาเคยมาคอมเมนต์ในรายการผมบอกว่า ตัวเขาเองเป็นนักบอลอาชีพนะแต่ก่อนเป็นนักฟุตบอลนะครับ แต่หมายความว่าพอถึงจุดหนึ่งมาเล่าประสบการณ์ตัวเองว่า ที่หลายๆคนบอกว่าทำไมเด็กๆ เราโตขึ้นมาแล้วทำไมถึงไม่มีนักฟุตบอลดีๆทำไมหายไปเลย ผมพูดไปแล้วครับ มิติทำมาหากินปากท้องของคนเราเนี่ยมันสำคัญว่า เมื่อก่อนอาชีพนักฟุตบอลมันยึดเป็นอาชีพไม่ได้ หรือแม้กระทั่งวันนี้ก็ตามแต่ ถ้าบอกว่านักฟุตบอลมีเงินเดือน 200,000 เงินเดือนแสนกว่าบาท บางคนเงินเดือน 3-4 แสนบางคนเงินเดือนเป็นล้านเนี่ย มันมีกี่คนเหรอครับ ที่ทำได้แบบนั้น มันไม่ใช่นักฟุตบอลทุกคนในประเทศนี้จะทำได้นะ แล้วที่เหลือล่ะครับ ที่เหลือไม่มีลีกให้เล่นครับ เหมือนที่เพื่อนมาคอมเมนต์ว่าไม่รู้จะไปเล่นแล้วก็ เล่นได้ที่จริงอายุนักฟุตบอลเนี่ย ที่จะทำมาหากินด้านนี้ที่จะเลี้ยงชีพได้เนี่ย มันมีอายุมีช่วงเวลาของมันนะ พอเลยอายุขึ้น30กว่าๆไปแล้วเนี่ยก็เริ่มที่จะ ทำงานดีๆไม่ได้พูดภาษาทำงานกันนะ ทำงานหางานที่ถ้าเกิดเป็นนักฟุตบอลไม่ดังนักเนี่ย มันก็ไม่คุ้มค่านะไปทำอย่างอื่นดีกว่า ทุกคนต้องคิดแบบนี้ ดังนั้นนะครับ ในเรื่องพีระมิด2ยอดดูให้ดีครับฐานพีระมิดเนี่ยตั้งแต่ นักเตะเริ่มฝึกหัดขึ้นมาแล้วแยกออกมาเป็นทางด้าน ฝั่งมืออาชีพนะทางด้านขวามือเป็นอีลิทนะเป็นนักเตะที่ คิดว่าจะค้าแข่งเป็นนักเตะอาชีพแล้วแล้วก็มีความสามารถพิเศษนะเป็นคนพิเศษของวงการฟุตบอลไทย ก็จะขึ้นไปในทางฝั่งอาชีพนะทางด้านฟุตบอลจะถึงระดับสูงยอดสุดก็คือทีมชาติ แล้วก็ฝั่งซ้ายก็คือแยกตัวออกไปครับ เนี่ยจุดนี้คือเราแยกตัวออกไปเยอะเกินไป เพราะว่ามาฝั่งขวาเนี่ยพีระมิดมันแคบฐานมันแคบครับ ไม่รู้ไปแล้วจะได้อะไร นะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ไทยลีก3 69 ทีมท่านลองคูณดูนะ ว่ามีจำนวนนักเตะกี่คนที่อยู่ในไทยลีก3และยังมีสโมสรที่จะขึ้นมาในไทยลีก3อีก เพราะสมาคมและไทยลีกเนี่ยให้สโมสรละล้านเนี่ยมันทำให้เกิดกำลังใจในการทำสโมสร นะครับ แล้วมันทำให้ลีกอาชีพที่ลงไป ต่ำกว่าลีก3อีกเนี่ย เกิดแรงบันดาลใจที่อยากจะขึ้นมาในลีก3และลีก3พอมาขึ้นมาลีก2มันก็จะมีรายได้อีกระดับหนึ่ง นะครับ แล้วก็จะมีบอลถ้วยนะมีรายได้มีอะไรเข้ามาอีกมีสปอนเซอร์ มีการถ่ายทอดสด มีหลายเรื่องหลายราวนี่เป็นวิธีการ ทำฟุตบอลในลักษณะที่ทำโครงสร้างครับ อันนี้ผมขอชื่นชมเลยนะว่า 69 ทีมในไทยลีก 3 ก่อนที่ขึ้นมาเป็น เมืองไทยลีกในลีก 2 เนี่ยผมคิดว่าฐานใหญ่มาก ถือว่าพีระมิดฝั่งขวาเราทำฐานไว้ใหญ่มาก ตรงจุดนี้มันดีกับทีมไทยว่าเราจะได้นักเตะขึ้นมาอีกมากมายครับในวงการฟุตบอลไทย ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เงินช่วยเหลือ จนถึงนะครับ เดือน มีนาคมเนี่ยมีนาคมอนุมัติจ่ายเรียบร้อยเหลืออีกงวดเดียวครับคืองวดหน้าซึ่งจะรอการยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะงวดสุดท้ายงวดที่4ของไทยลีกว่าจะเป็นเดือนไหนให้ทีละ 250,000 เนี่ย เรียงกันมาตั้งแต่เดือนกันยายนมาถึงตอนนี้นะก็ประมาณ เกือบครึ่งปีเนี่ย นะครับประมาณครึ่งปีเนี่ยผมคิดว่าโอเคเลย ถือว่าเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับบรรดาสโมสรในไทยลีก3ในการทำทีมเนี่ยครับเขาเรียกว่า ถ้าเกิดว่าผู้หลักผู้ใหญ่มองเห็นแล้วก็ทาง สภากรรมการแล้วก็ไทยลีกร่วมมือกันครับ ตรงนี้ผมคิดว่าในฐานะแฟนบอลในฐานะของฟุตบอลไทย ผมรู้สึกดีครับกับบรรยากาศที่เกิดขึ้น จากวันนี้นะครับ มีการ แถลงข่าวนะครับมีการให้ข่าวมาจากทางคุณนวลพรรณ ล่ำซำ ก็ขอแสดงความยินดีกับนักฟุตบอลแล้วก็ทีมสโมสรไทยลีกขอให้เข้มแข็งครับ ขอให้แข็งแกร่งขึ้นมาไทยลีก2ให้ได้ครับทีมไหนก็ตามแต่ลุ้นเชียร์ช่วยกัน69ทีมไม่ใช่กระจุกอยู่นะครับ69ทีมดังกล่าวเนี่ย นะครับแบ่งออกเป็นแต่ละภาคแต่ละภาคนะ เป็นการแบ่งเป็น6โซนนะครับ6โซน6ภาคแล้วก็เอาแชมป์แต่ละภาคมาแข่งเป็น แข่งขันกันนะเพื่อจะคัดหาแค่3ทีมนะครับขึ้นมาไทยลีก2เนี่ยมันเป็นการเค้น คัดคุณภาพขึ้นมาจริงในไทยลีก2จากนั้นไทยลีก2ก็จะมาเค้นคุณภาพอีกครั้งหนึ่งขึ้นมาไทยลีก1นะครับ หรือเป็นลีกสูงสุดของเรานี่แหละ นี่ครับเป็นผมว่าโครงสร้างนี้เนี่ยเป็นโครงสร้างที่จะพัฒนาต่อไปได้อีกไกลแล้วก็ ดูเป็นโครงสร้างที่แข็งแรงมากสำหรับไทยลีกนะครับ จุดนี้ครับผมขอย้ำเลย ไทยลีกแข็งแกร่งทีมชาติไทยเราก็จะแข็งแกร่งไปด้วยเหมือนญี่ปุ่นที่เขามีเจลีก เหมือนเกาหลีที่เขามีเคลีกครับ เราไม่ได้ทำเหมือนอุซเบย์นะที่ลีกเขาก็อาจอยู่ในระดับที่ไม่เก่งเท่าไหร่แต่ว่าฟุตบอลในย่านเปอร์เซียตะวันออกกลาง นะครับ อาจจะไม่โดดเด่นแต่ทีมเขาเนี่ยเก่งขึ้นมาได้ด้วยผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเขานั่นแหละสนับสนุนขึ้นมาและตัวความสามารถของเด็กเขานะไม่ว่าจะเป็นอิหร่าน ไม่ว่าจะเป็นอุซเบกิสถานเนี่ยเขาเติบโตมาด้วยความสามารถของคนในประเทศเขาแล้วก็ ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเขาแหละสนับสนุนขึ้นมาแต่ส่วน ทางด้านอาหรับนะ ทางด้าน อาหรับเนี่ยเขา จะมีลีกที่แข็งแกร่งในซาอุดีอาระเบียไม่ธรรมดานะครับ ลีกของเขาแล้วก็ ลีก UAE ลีกต่างๆนี้เขาเติบโตขึ้นมาจากลีกเหมือนกันซึ่งตอนนี้เขาอยู่โซนตะวันตกนะทีมเหล่านี้เราอยู่โซนตะวันออก ตอนนี้เหลืออยู่แค่หนึ่งเดียวครับคือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยที่กำลังแข่งขัน ACL Elite เนี่ย ในรอบ16ทีมแมตช์แรกไปแล้วก็เลยอีกแมตช์หนึ่งนะครับ จุดนี้แหละครับไทยลีกสำคัญครับ1ลีก1ลีก2และวันนี้ผมยินข่าวลีก3เนี่ย ผมรู้สึกดีใจนะ ว่าทาง สมาคมและก็ทางบริษัทไทยลีกเนี่ยให้ความใส่ใจ ไปถึงลีกล่างสุด การพัฒนาล่างสุดนี่คือสุดยอดและมามองทีมชาติไทยเราดูสิครับ ตอนนี้ทีมของเซอร์เด็ดจะเด็ดมีลาภเนี่ยซ้อมมันขมักเขม้น นี่คือทีมพื้นฐานนะของทีมชาติไทยของเราคือทีมเล็กสุด ที่จะส่งต่อขึ้นมายังทีมใหญ่สุด นะครับมองเห็นภาพนะ ในไทยลีกตอนนี้เนี่ยบุรีรัมย์เนี่ยพุ่งขึ้นมากับ BG ปทุมการท่าเรือพวกนี้ฮะทรูแบงคอกเนี่ยคือหัวขบวนเลยขึ้นมานะครับเมืองทองธานีล้วนแล้วแต่สโมสรยักษ์ใหญ่ของเมืองไทย พุ่งขึ้นมาโดยที่มีฐานก็คือไทยลีก3ดันขึ้นมาข้างล่าง นะครับ มันทำให้เกิดการกระจายซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างไทยลีก1ไทยลีก2ไทยลีก3เนี่ย อาจจะมีความสัมพันธ์กันในลักษณะทีมหรือตัวนักเตะ แต่มันเป็นโครงสร้างฟุตบอลขนาดใหญ่ของประเทศเรานะถึงแม้ว่าบางคนบอกว่าลีกวันของไทยเนี่ย ตอนนี้มาเพิ่มโควต้านักเตะต่างชาติแล้วบุรีรัมย์เองก็ส่งนักเตะไทยลงคน2คนเอง อย่าไปสนใจเรื่องนั้นเลยครับ คุณจงสนใจว่ามันอยู่ในลีกไทยเราอะในลีกหนึ่งนะ มันกระตุ้นอะไรครับมันกระตุ้นพัฒนาการลงมาถึงลีก2ลีก3ครับ เพราะว่านักเตะทุกคนที่อยู่ลีก3หรือว่าต่ำกว่าลีก3ไปอีกคือลีกกึ่งอาชีพลีกสมัครเล่นพวกเนี้ย เขาก็จดจ้องดูลีกวันทั้งนั้นแหละครับว่าเขาเล่นถึงไหนละเทคนิคระดับไหนทำไงจะเล่นเหมือนสุพนัททำไงจะเล่นเหมือนโกอุ้ม เพราะว่าทุกคนมีความฝันจากลีก3พุ่งขึ้นไปหาไทยลีกทั้งนั้นครับ จุดนี้ก็คือเรามีไอดอลเรามีโมเดลอยู่ที่ลีกวัน ลีก2ลีก3จะตักขยับตามกันเองมันอยู่ในรังเดียวกันครับก็เหมือน ลูกไก่อยู่ในรังเดียวกันก็ดูแม่ไก่นะครับ ทางบนเนี่ยเขาก็พัฒนาขึ้นมาตรงจุดนี้ไม่ต้องไปสนใจว่าเพราะฟุตบอลลีกทั่วโลกเป็นแบบนี้อยู่แล้ว นะครับซึ่งใช้ตัวผู้เล่นในการซื้อตัวมามันเป็นเชิงธุรกิจซึ่งมันแตกต่างจากทีมชาติ แต่ลีกเราแข็งแกร่งนะครับมันทำให้ทีมชาติเราแข็งแกร่งไปด้วยตัวนี้น่าสนใจ แล้วก็พื้นฐานที่สุด เราได้จากระบบ Talent ID นะของ ฟีฟ่านะครับที่ผมพูดไปแล้วนะครับว่า ทีมชาติไทยเราโชคดีนะที่ Talent ID เนี่ยเป็นโครงการของฟีฟ่านะที่เราเข้าร่วมโครงการนี้ตั้งแต่รุ่นอายุ เล็กๆนะ15-16 ปีที่ตอนนี้กำลัง ตะเวนออก นะครับรับสมัครนักเตะทั่วประเทศนะครับบรรดาเยาวชนเนี่ย ถือว่าเป็นโครงการเราเข้าโครงการเป็นประเทศแรกของโลกเลยก็ว่าได้ เราเริ่มก่อนเพื่อนนะ แล้วยังมีโครงการของอาร์เซนเวนเกอร์ลงมาอีก อันนี้มาดามแป้งบริหารจัดการตั้งแต่ฐานรากขึ้นมาจริงๆก็คือรุ่นเยาวชนตั้งแต่ T3 นะ ขึ้นมาอย่างเต็มที่ ถ้าบอกว่านะครับเป็นผลงานมาดามแป้งหรือไม่ ผมคิดว่าเป็นครับเพราะว่าเป็นเต็มๆเลยเพราะว่าถ้าผู้หลักผู้ใหญ่หรือหัวขบวนไม่ให้ความสำคัญแล้วเนี่ย มันก็จะเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นไม่ได้ และตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นฟุตซอลฟุตบอลหญิงนะ ชบาแก้วของเราเนี่ยถ้าหัวขบวนไม่ขยับมันก็เกิดขึ้นไม่ได้ นะครับเมื่อหัวขบวนขยับเนี่ยมันก็ทำให้เกิดขึ้นเรื่องเหล่านี้ขึ้นได้ นะครับ บางคนก็อาจจะบอกว่าอย่างก็กราบขออภัยเพื่อนนะครับก็เป็นสิทธิ์ที่ท่านจะพูดได้นะเกี่ยวกับเรื่องว่า ผมพูดถึงเรื่องสุพนัทนะครับผมพูดถึงเรื่องมาดามแป้งหรืออิชิเนี่ย บางครั้งนะครับเราก็ชอบ นะครับแต่ทีนี้ไอ้คำว่าเราต้องฟังเหตุผลนะครับว่าการใช้คำว่าอวยหรือไม่อวยเนี่ยผมคิดอย่างนี้นะ ถ้าเกิดแบบนี้ถ้าเราใช้คำว่าอวยคำว่าอวยเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นคำต้องห้ามของประเทศญี่ปุ่นเลย ถ้าคำว่าอวยถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษอะไรก็ช่างนะ ซึ่งเรามีภาษาไทยเราเนี่ย มีความลึกซึ้งทางด้านมิติของด้านอารมณ์ครับ เหมือนภาษาอีสานก็มีมิติของทางด้านอารมณ์ภาษาใต้ก็มีมิติของด้านคือเราเป็นประเทศของศิลปิน คำว่าอวยเนี่ย นะครับถ้าคำว่าอวยเนี่ยหลุดเข้าไปในประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ผมคิดว่านักเตะเขาคงไม่ถึงระดับนี้หรอก นะครับที่จริงแล้วเรามุ่งมั่นดีกว่า ถ้าเกิดว่าเราจะบอกว่าทีมชาติไทยเราจะไปฟุตบอลโลกให้ได้เมื่อก่อนไม่มีใครพูดถึงนะ ไม่มีใครกล้าพูดถึง แต่ญี่ปุ่นเขากล้าประกาศนะในปฏิญญา Japan Way เขาประกาศในโครงสร้างธรรมนูญฟุตบอลเขาเลยว่าเขาจะไป ฟุตบอลโลกเพื่อที่จะเป็นแชมป์โลก ภายในปีนั้นปีนี้เขาบอกไว้เลย นะครับ ถ้าสื่อมวลชนของญี่ปุ่นมาบอกว่าโครงสร้างแบบนี้นะเราเพิ่งไปฟุตบอลโลกได้3ครั้ง นะอันนี้ผมพูดถึง20ปีที่แล้วนะ แต่โอกาสนะอย่าง นักเตะของเราที่เจริญเติบโตขึ้นมาณวันนี้นะอย่างคารุมิโตมะนะครับหลายๆคนที่เติบโตขึ้นมาเป็นซูเปอร์สตาร์ ไปค้าแข่งอยู่ตามยุโรปเนี่ย เป็นไปได้ที่เราจะเป็นแชมป์โลก ถ้าคำว่าอวยหลุดเข้าไปในญี่ปุ่นนะ ถ้ามีแฟนบอลญี่ปุ่นพูดเรื่องอวยมากเกินไปหรือว่าคือเป็นทรงแบบไทยอะ ผมคิดว่าไปไม่ได้หรอกญี่ปุ่นและไม่มีวันถึงวันนี้ ถ้าคำว่าอวยนะไปอยู่กับนักมวยญี่ปุ่นบางคนนะ ที่ต่อยมวยทรงมวยไม่ได้เลยแต่หัวใจดี ก็คงไม่เกิด นะครับนักเตะแชมป์โลกยอดแชมป์โลกของญี่ปุ่นขึ้นมาหลายๆคน ก็คงไม่เกิดทีมชาติญี่ปุ่นที่ขึ้นไปถึงระดับท็อปของเอเชียคือระดับหนึ่งของเอเชียเกิดไม่ได้ครับ เพราะว่ามิตินี้มันจะคอยตัดไว้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการตั้งเป้าหมายและการไปให้ถึงไม่ใช่สิ่งที่น่าอาย การฟังนะครับ การตั้งเป้าหมายการคิดใหญ่ และไปให้ถึงไม่ใช่สิ่งที่น่าอาย เป็นสิ่งที่เราควรจะพูดกันให้เยอะในสังคมและตั้งใจพูดเอาจริงเอาจังด้วย นะครับเอาจริงเอาจังด้วย พูดแบบตาเหลือกพูดกันเลยอ่ะ ฉันจะพูดแบบนี้แหละ นะนักเตะเราจะต้องได้ค่าตัว10ล้านบาท นักเตะไทยต้องมีอ่ะ ค่าตัว10ล้านปอนด์อ่ะขออภัยฮะ มันต้องมีให้ได้ นะครับ พูดเอาจริงเอาจังหัวโตไปเลย และทุกคนก็ต้องปรบมือให้ ไม่ใช่ว่าโอ้โหอวยจังเลย ผมถามจริงครับว่าเรามีพื้นที่ที่สูงส่งมากนะครับที่บ้านเราหรือว่าเรามีพื้นที่สูงส่งมากที่ห้องนอนเราที่เราบอกว่า อวยจังแล้วก็เราก็ไปนั่งอยู่ แล้วเราก็นั่งพิจารณาตัวเราเองว่าเออนะ เรานั่งอย่างนี้มานานแล้วนะไปว่าเขาอวยนั่นอวยนี่แล้วก็50-60 ปีก็ไม่ไปไหนเลย ตื่นเช้ามาเราก็ไปทำอย่างอื่นแล้วไม่รับผิดชอบด้วยในสิ่งที่เราพูด จุดนี้นะคำว่าอวยถ้าหลุดเข้าไปในญี่ปุ่นเนี่ยวงการญี่ปุ่นวงการฟุตบอลญี่ปุ่นเนี่ยพังแน่ครับ ถ้ามีคนอยู่ในเวอร์ชั่นศิลปะทางอารมณ์แบบนี้เยอะๆนะเหมือนบ้านเราเนี่ย ค่านิยมแบบนี้ควรหมดไปครับ ควรกล้าพูด ลูกเราอ่ะถ้าเดินมาบอกพ่อ ผมจะเป็นนายทหารให้ได้แล้วผมจะเป็น อะไรให้ได้สักอย่างหนึ่ง นะครับ ผมเนี่ยจะบอกว่าหนูเป็นได้ลูกถ้าหนูตั้งใจ นะ แล้วคนเพื่อนข้างบ้านก็บอกว่าน้องเป็นได้ ทุกคน ส่วนจะเป็นได้หรือไม่ได้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ แต่จะไม่บอกว่าอวยกัน เพราะทีมชาติไทยเป็นลูกของเราเป็นพี่น้องของเราเป็นสายเลือดของเรา เหมือนพี่เจชนาทิพย์เนี่ย นะครับ คุณรู้ไหมครับว่าเจชนาทิพย์มีอัตราเฉลี่ยส่วนสูงเนี่ยน้อยกว่านักเตะทั่วไป คือเป็นนักเตะตัวเล็ก แต่นะครับซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกนะอย่างเมสซี่นะอย่างมาราโดน่าก็ตัวประมาณนี้ ส่วนสูงก็ไม่ได้เยอะและเมสซี่มีปัญหาเยอะมาก มีโรคประจำตัว นะถ้าเมสซี่เขาอยากจะเป็น ซูเปอร์สตาร์ของโลก แล้วมีคนมาบอกว่าคนที่อุ้มชูเมสซี่ตอนนี้เนี่ยอวยถ้าเขามีปณิธานเรื่องเนี้ย ผมบอกไว้เลยครับไม่มีเมสซี่ถึงวันนี้ แล้วไม่มีเจชนาธิปด้วย สิ่งที่เป็นไปไม่ได้มันต้องเป็นไปได้สิครับ ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ตัวเล็กมาก ไม่พูดง่ายๆว่า passion ในการเล่นกีฬา หัวใจเขาเนี่ยจริงครับเขามีอย่างเดียวที่เขาเป็นจุดหลักเขาหรือเขาเป็นมีเลือดบูชิโด ความเป็นซามูไรเลือดซามูไรของเขา ในสิ่งที่เขาว่าเป็นไปไม่ได้เขาสามารถต่อสู้กับเรือรบของฝรั่งได้ นะครับเขาแก้ปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างจนวันนี้นะ เขาเป็นยักษ์ทางเศรษฐกิจของเอเชียตะวันออกไกลประเทศหนึ่ง แล้ววันนี้เขาเป็นยักษ์ใหญ่ทางวงการฟุตบอลของเอเชียครับ นี่แหละครับ คำว่าอวยมันต้องจบไปนะครับกับประเทศไทยเรา <laughs> คือผมพยายามพูดนะพยายามพูดที่บอกว่าเออเราอยู่ในมิติความคิดที่ค่อนข้างที่จะผมว่ามันไม่สร้างสรรค์และมันไร้สาระนะครับ มันเป็นมิติที่ห่างไกลกับประเทศที่เขาเจริญแล้วนะ หวังว่านะครับในคลิปนี้จะสร้างความกระจ่างอะไรบางอย่างที่คำบางคำที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะใน พจนานุกรมการพูดคุยหรือการสร้างสรรค์นวัตกรรมคำบางคำที่ควรจะกำจัดไปจากวงการเหล่านี้นะที่ประเทศเจริญแล้วเขาไม่ใช้กัน นะครับ ดังนั้นนะครับเราอย่าอายครับ เรามุ่งมั่นไปเราต้อง ส่งเสริมครับ ส่งเสริมนักเตะเราส่งเสริมทีมชาติไทย พูดให้ไปไกลเราจะไปฟุตบอลโลกเราจะเข้ารอบ4ทีมสุดท้ายในฟุตบอลโลกพูดไปเลยครับพูดกันให้เยอะๆครับ พูดกันให้เยอะๆเหมือนไทยลีกเนี่ยเขาสนับสนุนเด็กนะครับนักฟุตบอลเยาวชนเนี่ยนักฟุตบอลที่เขากำลังขึ้นมาเตะอยู่ตามต่างจังหวัด ไปที่ไหนก็บอกว่า โอเคนะเดี๋ยวสักวันหนึ่งคุณจะได้เล่นไทยลีกสักวันหนึ่งคุณจะมีเงินเดือนเป็นแสน ไม่ใช่อวยครับตอนนี้มีจริงแล้วครับ69ทีมทั่วประเทศ นะเราเด็กน้องๆเหล่านี้มีโอกาสขึ้นมาไทยลีกวันด้วยมันขึ้นมาตามบันไดมันนะเห็นแล้วครับเงินลงไปแล้วครับเงินลงไปทีมละล้านละ นี่ไงครับคือสิ่งที่ก้มหน้าก้มตาทำ ในพจนานุกรมภาษาเกี่ยวข้องกับด้าน การพัฒนาประเทศเนี่ยคำว่าอวยนะครับถ้าผมนะครับอยู่ในราชบัณฑิตผมจะตัดออกเลย ผมถือว่าเป็นคำที่ กระแนะกระแหนเป็นคำที่อยู่ในแง่ลบมากกว่าแง่บวกครับและไม่ได้สร้างสรรค์อะไรให้กับวงการฟุตบอลไทย ไม่ได้สร้างสรรค์อะไรให้กับนวัตกรรมไทยเลยพูดแบบนี้เนี่ยหลายคนคงคิดว่าพระคินเนี่ยพยายามที่จะขยี้เพื่อที่จะมีความกบไม่ใช่ครับ ผมสงสารท่านนั่นแหละ ผมสงสารสังคมไทยนั่นแหละ ผมพูดนะเพราะผมหนึ่งอ่ะผมเขียนหนังสือด้วย และผมคิดว่าการใช้คำเหล่านี้มาในมิตินี้มันไม่ใช่สร้างสรรค์ แต่มันเป็นการทำลายนวัตกรรมครับ
บนหนทางไกล ไม่อาจจะรู้ ให้หน้าที่รออยู่ ทางสู้แห่งใจ สักวันหนึ่ง เราจะไปถึง สิ้นเส้นชัย ไปด้วยหัวใจ ด้วยใจ ที่มั่นคง ผู้เพื่อ เราหนึ่งอภัย ช้างศึกเรือใบ หัวใจเดียวกัน ขอบคุณขอบคุณฟุตบอลไทยหัวใจกูลุยควัน เหมือนทางแห่งฝัน ช้างศึก รวมใจ เพื่อชาติเพื่อบรรนุชนเพื่อทุกทุกคนก้าวพ้นจากใจ หัวใจนักสู้ยังกูก้องเร้าอยู่ภายใน ช้างศึกยังใจ ไปให้ถึงฝัน โอ้จะช้างกันแค่แห่งความรัก เรานั้นต้องเส้นกันสักปีแห่งฝัน เรานักกีฬานักสู้ชีวิตที่ใจตั้งมั่น ร่วมเดินไป สู่เส้นชัยไปด้วยกัน เข้าเพื่อฟุตบอลไทย วันวันเท้าไทย ไม่อาจจะรู้ แผ่นหน้าที่ลาอยู่ ข้างสู้แห่งใจ สักวัน เขาจะไปถึง เส้นชัย ไปด้วยหัวใจ หัวใจ ที่มันทำ ผู้เพื่อ เรารู้อภัย ช้างศึกยังไป หัวใจเดียวกัน ขอบคุณครับคุณฟุตบอลไทยหัวใจคนมวลทัน บนทางแห่งฝัน ช้างศึก รวมใจ เพื่อชาติเพื่อมนุษย์ฉันเพื่อทุกทุกคนก้าวพ้นจิตใจ หัวใจนักสู้ยังผู้ก้มร้องอยู่ภายใน ช้างศึกหัวใจ ไปให้ถึงฝัน เราจะช้างกำแพงแห่งความรัก เราเลือกลองเส้นทางสักปีเป็นฝัน เรา รักกิโลนักสู้ชีวิตจิตใจตั้งมั่น มองเดินไป สู่เส้นชัยไปด้วยกัน ครอบครัวฟุตบอลไทย